ผืน
เดี๋ยวถ้าผืนเรามีข้างหลังที่น่าสนใจมากๆเลยครับ
ผมดึงไม้ออก
ที่ว่า
สลัก
มีการสลักนะ สลักในปีพศนั้น ผู้ทำแล้วก็จะมี
118 ปี
ของชื่อคุณครูด้วยใช่ไหม
ครับ จะมีชื่อของคุณครูหลวงประดิษฐ์ไพเราะอยู่ด้วย
อ่า
ซึ่งสมัยนั้นเนี่ยท่านยังเข้าใจว่าชื่อสอนของท่านเนี่ยสะกดว่าสอนสอน
อ๋อ
แต่จริงๆแล้วชื่อท่านคือ
สอศาลา
สอสลารอเรือนะฮะพี่เท่งเห็นไหมครับ
เออ อ๋อ
นะครับสอนสอนนะครับชื่อของท่านสลักไว้แล้วก็มีวิทยาพลอยเนี่ยน่าจะเป็นชื่อของคนที่เหลา
อ่า เออ
อ๋อ
แล้วก็เขียนว่ารอสอเท่าไหร่พี่เท่งเห็นไหม125หรือเปล่าผมไม่แน่ใจ
รอสอเท่ากับปีอะไรเนี่ย24
ก็ประมาณ50โดยประมาณ
เท่ากับ 2,450
อันนี้มีคำว่านี่ด้วยนะครับพี่ครับรักคู่มือ
รักคู่มือคือเป็นผืนที่คู่มือของคุณครูหลวงประดิษฐ์ไพเราะ
คือผืนรัก
โอ้
ครับรักคู่118 ปีสำหรับผืนนี้
ก็คือเกือบ 120แล้วอะครับ
ครับ
นับวันที่เราออกอากาศเนาะก็คือประมาณ 118 ปี
อืม
ครับ
แล้วเสียงยังดีอยู่ไหมครู
เดี๋ยวเราได้ฟัง
โอ้เหรอฮะ
แล้ว
เป็นโอกาสพิเศษ
ตัวรางนะครูเอ
เอาละคราวนี้รางก็เป็นรางระนาดแบบรูปทรงแบบโบราณครับซึ่งปัจจุบันเราไม่เห็นแล้วมันเปลี่ยนแปลงไปแล้ว
ครับ
อ่า
นะครับอายุเป็นร้อยปีเหมือนกันเอาตัวไม้ก่อนวัสดุเนี่ยทำจาก ไม้ประดู่ เป็นประดู่พิเศษคือประดู่ลายจะเห็นว่ามันไม่ได้เป็นเสี้ยนเรียบๆอะครับ
อ่า อ่า
มันจะมีเป็นลวดลาย
มี ลวดลาย
เออ
ต่างๆ
เนาะโอ้ยสวยจัง
หรือเป็นปุ่มเป็นอะไรต่างๆเป็นลายของไม้
เป็นลายของไม้เขา
มาดู
นะครับ
อืม
ลาย
แต่ที่พิเศษคือขาวๆตรงนี้ครับ
ขอบขาว
ขาวๆตรงนี้คือในวัฒนธรรมอดีตเนี่ยสิ่งของที่มีค่า มีคุณค่าเนี่ยเราก็จะใช้วัสดุ หลายๆประเภทที่ประดับเข้าไว้
ครับ
อืม
รางระนาดเนี่ยก็จะใช้เป็นงาช้าง
อ๋
ครับ
อืม
อ
ซึ่งอันนี้ก็คือ100 กว่าปีแล้วแล้วที่สำคัญคือถ้าเรามองตัวของขอบคิ้วของรางเนี่ยนะครับซึ่งมีความยาวประมาณ
ขอบเนี้ยนะ อ่า
เมตรกว่าเนี่ย
ครับ
เออ
เราจะเห็นว่า งาช้างทั้งหมดเนี่ยไม่มีการต่อเลย
เออ
หมายความว่างาช้างที่มาใช้จะต้องยาว
โอ
ขนาด้นี้เป็นอย่างน้อยนะครับซึ่งมีอยู่ไม่กี่รางเท่านั้นเอง
ในประเทศ
นะครับ
โอ
ครับ
้
หรือจะพูดว่าในโลก
ในโลกก็ได้ครับ <laughs> เพราะว่ามี
เออ
<laughs> ในโลกครับ
แต่วัฒนธรรมนี้นะครับทั้งตรงข้างล่างข้างบนข้างล่างนี่ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ เป็นของมีค่า